เปิดโพสต์ล่าสุดพีท ทองเจือเผยภาพลูกกับหนุ่มคนนี้อาการออกชัดทั้งคู่ กลับมาโสดอีกครั้งสำหรับมิย่า ทองเจือ ลูกสาวคนสวยของพีท ทองเจือ เธอได้มูฟออนเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปและทำงานลุยแข่งรถ ล่าสุดสาวมิย่าได้ไปออกงานอีเวนต์หนึ่งและได้ร่วมเฟรมกับนักแสดงหนุ่มสุดฮอต พลู พงษ์ธิวัฒน์ ตั้งวันเจริญ ซึ่งพ่อพีทได้โพสต์ภาพคู่ของพวกเขาลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นระบุว่าสรุปใครเขินก่อน งานนี้ชาวเน็ตแห่กดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่น บางก็เชียร์คู่นี้ด้วย ทั้งบอกว่าผู้ชายหล่อ ผู้หญิงสุดสวยน่ารัก คู่นี้น่ารัก อยากชมผลงานคู่นี้ อีกทั้งก่อนหน้านี้ผ่านช่วงมรสุมและกระแสดราม่าใหญ่ก็ว่าได้ กับเรื่องราวลูกสาวพีท ทองเจือพร้อมข้อความ ภรรยา เปิดใจถึงปมดราม่าการยุติความสัมพันธ์มิย่าลูกสาว กับอาชิลูกชายฟลุค เกริกพล โดยเพจได้สรุปเนื้อหาว่าเอาแล้วเมื่อครอบครัวฝั่งพีท ทองเจือ ออกมาให้สัมถึงประเด็นดราม่าความสัมพันธ์ระหว่างมิย่าและน้องอาชิลั่น มันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา